เสร็จแล้วครับทุกคนดูแต่กับแกงพริกปลานิลกับเลนน้ำแกงซีซั่นนักกินมักแนวตักเยี่ยมเลยที่นะเพ่น
นี่จ้า
น่ากินหมาครับทุกคนในวัวมันนะ
วัวอยู่นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับทุกคน
สวัสดีค่ะพบกับสาวใต้นะมุยวันนี้เพนก็มาทำแกงพริกปลานิลค่ะตอนนี้เพนได้ใส่เครื่องแกงพริกลงไปแล้วค่ะตามด้วยกะปิค่ะ บีเคยกับเครื่องแกงให้ข้าวกันค่ะทุกคน รอให้น้ำแกงเปลี่ยนสีจ้า
รอให้น้ำแกงเดือดกันครับทุกคน น้ำแกงเดือดแล้วครับทุกคนมาใส่ปลากันเลยครับ นี่ปลานิลตัวโตๆดูครับ บองเยอะๆเน้นๆเลยครับปลานิลไปใส่ลงไป
กดให้เนื้อปลาจมค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดค่ะทุกคน
รอให้เดือดให้เนื้อปลาสุกครับ นางเพ็ญจามดังไปเจ็ดทองเลยครับทุกคนทั่วแกงพริกพังทั้งวะ ดูครับนี่เริ่มปรุงคลักๆเลยครับ เดี๋ยวรอเนื้อปลาสุกอีกนิดนึงครับเดี๋ยวมาปรุงกันครับ
มาปรุงกันเลยค่ะตามด้วยน้ำปลาจ้า
ดูครับซีซั่นเข้มข้นครับ
ตามด้วยผงนัวค่ะ
ผงนัวลงไปครับ ดูเลยครับ
ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
เครื่องเคียงมีอะไรมั่งนี่เครื่องเคียง
มีพริกหยวกค่ะมะกรูดแล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ
โอเคไปใส่กันเลย
มาค่ะ โรยใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ เพิ่มรสชาติและเพิ่มสีสันค่ะตามด้วยพริกหยวกค่ะทุกคน
พริกแดงเขียวครับ เขาเรียกพริกชี้ฟ้าไม้ดอกนี้มันจะพริกหยวกพริกหยวกอันใหญ่ๆนะ
ใช่พริกชี้ฟ้า
อันนี้พริกชี้ฟ้าครับทุกคนก็เกตัวไว้หนังเป็นครับ
นี่ค่ะ
ถ้าพริกหยวกมันอันใหญ่ๆโน่นนี่พริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้าแดงเขียวครับทุกคน
แกงพริกปลานิลค่ะทุกคน
เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีครับ เสร็จแล้วครับทุกคนดูแต่กับแกงพริกปลานิลกับเลนน้ำแกงซีซั่นนักกินมักแนวตักเยี่ยมเลยที่นะเพ่น
นี่จ้า
น่ากินหมาครับทุกคนในวัวมันนะ
วัวอยู่นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับทุกคน เราสองคนก็ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย